สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าคันยายไพศรีเว้าเร็วหรือว่าเว้าบ่ถูกอกถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พยายามทำเต็มที่เนาะจ้าพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเขยเมืองเหนือเนาะจ้าเบิ่งเด่นล่างก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาศูนย์ สี่ หก เก้ามาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยว่าซั่นจากแนวทางของเขยเมืองเหนือเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็มาเบิ่ง เด่นสิบหน่วยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหน่วยสิบหน่วยล่างแล้วก็มาเบิ่งสิบหน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องศูนย์ สอง สาม ห้าว่าซั่นจ้ามาได้ทั้งสิบและหน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางเขยเมืองเหนือคือกันเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า เด่นล่างปีหกห้าของเขยเมืองเหนือเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นล่างจับคู่ล่างให้ เขยเมืองเหนือเพิ่นกามีกะเข้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้าพี่น้องก็งวดนี้ตามต่อจ้าเพิ่นให้มาหลายคู่จ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีก็สิบ่อ่านเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจับมาให้หลายพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเด่นล่างปีหกห้า สิบหกมีนาเขยเมืองเหนือแคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้รับกินบนล่างของแอสโซยูเนาะจ้าพี่น้องจ้ารับกินข้างล่างหาวสันจ้าพี่น้องจ้ารับกินข้างล่างห้าวสันหาศูนย์ฮอดหาเก้าเนาะจ้าเนาะจากแนวทางรับกินล่างของแอสโซยูรับกินข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องสองศูนย์ถึงสองเก้าวสันจ้าเพิ่นว่าสองหลักสิบรับกินเบิดแต่ว่าสองหลักหน่วยบ่รับเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจากการผู้ใดแนวทางติดตามผลงานรับกินบนล่างของแอสโซยูกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คู่โต๊ดสามโตบนระยะสั้นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วให้เก้ากับศูนย์ว่าซั่นเขาคู่โต๊ดเนาะจ้าเก้าศูนย์ห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้หกกับเจ็ดมีตัวใดเสียบใส่จ้าพี่น้องจ้าอีกตัวหนึ่งจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าเนาะจากแนวทางคู่โต๊ดบนระยะสั้นว่าซั่นเพิ่นบอกว่าหกกับเจ็ดนี่มีแท้ๆล่ะสองตัวเทิงหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ว่าซั่นจ้าพี่น้องว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดของขวัญว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องคันบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆคันเว้าเร็วหรือเว้าบ่ชัดก็พยายามเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ บ่ได้ว่ากันแต่ว่าอย่าว่าบ่ให้พี่แอดไพศรีทำเนาะจ้าเนาะก็พยายามทำเต็มที่เนาะจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆคันเฮ็ดบ่ถูกอกถูกใจผู้ใดก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า สองตัวเทิงระยะสั้นว่าซั่นจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าน้องขวัญห้าเก้ากับห้าศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเข้าคู่โต๊ดเพิ่นเนาะจ้าแต่ว่าสองตัวให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วเนาะจ้ามีสองคู่เหมือนกันหกสองกับหกสามเนาะจ้าพี่น้องชุดกันก็มีห้าสอง หก ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง ห้าสาม เจ็ดสาม และแปดสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของน้องขวัญ สองตัวเทิงข้างบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่า ชุดเน้นเพิ่นก็มีแค่สองตัวเนาะจ้าพี่น้องหกสองและหกสามว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนคงที่คงทีว่าซั่นจากแนวทางรัชนกมีโชคเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นบนคงทีเพิ่นบอกว่าห้ากับแปดว่าซั่นเนาะจ้าเข้าห้าหลักหน่วยเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นก็ว่าห้ากับแปดคือเก่าจ้าเด่นบนคงที่ว่าซั่นแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดซัมเรื่องว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดที่แล้วห้ากับหกมาตัวว่าซั่นเขาหาเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เจ็ด แปด เก้ามาตัวข้างถึงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดซัมเลิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของชุดบนของของแอดโนตชอบคำนวณเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นห้าศูนย์ สามตัวเก้าห้าศูนย์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะเขาคู่โต๊ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะคู่โต๊ดสองตัวและคู่โต๊ดสามตัวเนาะจ้ามาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดหนึ่ง แปดสาม สองตัวเพิ่นกะ หนึ่งแปดสามและหกแปดสามจากแนวทางของช่างโนดชอบคำนวณผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าบ่มั่นใจว่าเป็นแนวทางของอาจารย์โปรดพัทยาบ่บ่เนาะจ้าเพราะว่า เพิ่นบ่มีตาประทับมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าศูนย์เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่ามีเก้าว่าซั่นมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้างวดที่แล้วให้ศูนย์มาบนมาล่างเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้เก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นก็บ่มีชื่อคือกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดเคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ห้าว่าซั่นเนาะจ้าออกตรงๆเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสามว่าซั่นสามตัวสี่เจ็ดสามว่าซั่นสิบหกมีนารอว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเพิ่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้บนและล่างเน้นๆของแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดรอเพิ่นแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้แล้วนะจ้าบนเน้นๆแปดหกห้าว่าซั่นสองตัวหกห้าว่าซั่นจ้าอันนี้คือเลข เอฟ เอส ซี กับมักคือกันจ้าพี่น้องข้างเทิงหกห้าเนาะจ้างวดนี้ข้างล่างแปดหนึ่ง แปดสองและแปดสี่ยายยายไพศรีก็เว้าเมื่อวานในใจถ้าเลขอันหลายๆยายไพศรีก็มักแปดหนึ่งจ้างวดนี้ในใจเนาะจ้าบ่แม่นว่าได้ว่าบ่ได้คิดบ่ได้คำนวณมาแต่ในใจมักแปดหนึ่งเนาะจ้าข้างล่างงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของหนุ่มสารคามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนุ่มสารคามว่าซั่นชุดเน้นบ่ออกเนาะจ้าออกชุดกันเนาะออกตัวกันเพิ่นเนาะจ้าห้าศูนย์ว่าซั่นออกศูนย์ห้าว่าซั่นเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาจ้ามีสองเจ็ดสองแปด สามแปด สามเก้า ห้าแปดและห้าเก้าเน้นๆเพิ่นก็คือสองแปด สามแปดและห้าแปดว่าซั่นเนาะจ้าชุดกันเพิ่นก็หกสามกับเจ็ดสามว่าซั่นจากแนวทางหนุ่มสารคามว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางแลนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแลนล่างของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นสิมักเฮ็ดกับมือแล้วก็ใส่แบบนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างแปดว่าซั่นเด่นล่างแปดคือกันกับยายไพศรีเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีเด่นบนห้าเด่นล่างแปดแต่ว่าถ้าให้ดีบนล่างห้ากับแปดมาได้ตัวว่าซั่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับหลักร้อยของแอดนาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดนาเพิ่นบอกว่าดับหลักร้อยห้าสี่เจ็ดที่บ่มาหลักร้อยเด้อว่าซั่นจากแนวทางของแอดนาเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเบิ่งดับหลักร้อยแล้วเพิ่นว่าว่างหลักร้อยว่าซั่นแอดนาเพิ่นว่าเนาะว่างหลักร้อยงวดที่แล้วแอดนาบอกว่าว่างศูนย์กับเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเก้ามาหลักร้อยศูนย์มาหลักสิบเนาะจ้าหลักร้อยเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้หลักร้อยแอดนาเพิ่นบอกว่าให้มาว่างหลักร้อยหนึ่งกับเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากันสูตรดับหลุดเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าว่าดับเจ็ดเนาะจ้าแต่ว่ากันหลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดนาเนาะจ้าแต่ที่จริงแล้วสูตรเพิ่นน่ะดับเจ็ดว่าซั่นกันหลุดก็เลยเอาเจ็ดมาคือเก่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะล่างว่างหลักร้อยหนึ่งกับเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าฟันชุดล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเต็มล่างว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ เก้าสอง และเก้าสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าฟันตัวเดียวแขนๆคือเก้าหนึ่งข้างล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเทวาโชคลาภว่าซั่นเพิ่นชุดตัดเพิ่นมาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะชุดตัดเพิ่นบอกว่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเจ็ดและสามเก้าว่าซั่นสี่คู่โตดไม่มาว่าซั่นจ้าหกห้าแปดจะบ่จะมาว่าซั่นเพิ่นบอกว่าถ้า สี่โตนี้บ่มาหกห้าแปดจะมาแทนว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเนาะ กาเพิ่นบอกว่าถ้าสี่คู่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเจ็ดและสามเก้านี่บ่มา หกห้าแปดสิมาแทนสามโตตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแนวทางของ เทวาโชคลาภว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ สิบหน่วยล่างของอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าสิบหกมีนาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเอาเบิ่งหนึ่งมีนาเพิ่นก่อนเนาะจ้าหนึ่งมีนาศูนย์กับหนึ่งมาตัวว่าซั่นอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าเข้าศูนย์เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดกับแปดมาตัวว่าซั่นแบบเสียวๆว่าซั่นสิบหน่วยบนอาจารย์แปะประมาณนี้ผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเซียนมาตามนัดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เลข อย่างเดียวเซียนประมา เซียนมาตามนัดสิบหกมีนาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เจ็ดว่าซั่นจ้ามาได้ทั้งบนและล่างจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าดับบนว่าซั่นดับบนทุกหลักว่าซั่นจากแนวทางของเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้างวดที่แล้วดับหนึ่งทุกหลักว่าซั่นผ่านเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับสองทุกหลักข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองบ่มีสิทธิ์มาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคันผู้ใดมักสองก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะจ้าบ่ต้องเอามาเป็นที่ตั้งเนาะจ้าเนาะคันมักก็จวดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเศรษฐีไทยของเว็บคนรักงูอันที่ยายไพศรีลงให้บ่เอาเนาะจ้าเพิ่นมาเอาชุดนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นมาเอาชุดนี้เพิ่นบอกว่าสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดและแปดเจ็ดว่าซั่นจากแนวทางเว็บคนรักงูว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะค่ะผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าคันยายไพศรีก็ขอโทษหลายๆเนาะจ้าที่เฮ็ดอีหยังหรือเว้าอีหยังบ่ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษหลายๆเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า